อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คาบเรียนออนไลน์รายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้น ป.2 นะคะ มาพบเจอกับคุณครูกะไซเช่นเคยนะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูกะไซก็จะให้นักเรียนนะคะ ทบทวนบทเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนทำใบงานเรื่องวัสดุและของเล่นของใช้นะคะ ซึ่งคุณครูนะคะจะแนบตัวอย่างใบงานไว้ใต้โพสต์ของคลิปนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำลงไปในสมุดของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างนะคะ แนวการตอบนะคะ ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังแล้วก็รับชมได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับใบงานวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของวัสดุและของเล่นของใช้นะคะ คำชี้แจงนะคะ จากวัสดุต่อไปนี้มีทั้งหมด 10 วัสดุด้วยกัน 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนระบุว่าของเล่นของใช้ต่อไปนี้ทำมาจากวัสดุชนิดใดนะคะ ทีนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนแล้วไปแล้ว 2 ข้อที่เป็นสีแดงๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ 3 รถของเล่น นักเรียนเลือกเลย มันจะมีข้างบนนะคะที่เขาให้มาแล้วนะคะ รถของเล่นทำมาจากอะไร คุณครูก็ตอบว่าพลาสติกนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 หม้อ นักเรียนคิดว่าหม้อทำมาจากวัสดุชนิดใด คุณครูเลือกตอบว่าหม้อทำมาจากโลหะนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่าง หรือว่าเป็นแนวการตอบให้นักเรียนนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนลงมือทำลงไปในสมุดของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาใต้โพสต์ของคลิปนี้นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วัสสลามค่ะ